มันคือไมโครโฟนคุณภาพระดับเทพเลย แต่บังเอิญว่าดันสามารถถ่ายวิดีโอให้เราได้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมลองให้รู้ by น้าปู อี พี ที่ หนึ่งร้อย แล้ว โอ้โห เดินทางกันมายาวนานมาก การพูดถึงการพูดคุยนะครับ รีวิวสินค้าต่างๆ วันนี้น้าปูได้อุปกรณ์จากทางร้าน Music Collection นี่เลย มาในกล่องนี้เขามีชื่อว่า Zoom คิว ทู เอ็น โฟร์ เค ว้าวมันคืออะไร มันคือกล้องวิดีโอ ซึ่งหน้าตามันเป็นยังไง ตอนนี้น้าปูไม่สามารถที่จะให้เพื่อนๆดูหน้าตามันได้นะครับ มีแต่กล่องเท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ได้ถูกบันทึกจาก Zoom คิว ทู เอ็น โฟร์ เค ว้าวนะครับ ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วในความรู้สึกของน้าปูนะ มันคือไมโครโฟนเว้ย มันคือไมโครโฟนคุณภาพที่แบบว่าระดับเทพเลย แต่บังเอิญว่าดันสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วย เหมาะกับใครนักดนตรีฮะ นักดนตรีกลางคืนที่แบบว่าอยากจะเอาไปอัดไลฟ์สด อยากจะเอาไปอัดเล่นกลางคืนอะไรเงี้ย คุณภาพเสียงโคตรดีเลย ถามว่าดียังไงฮะ เสียงที่เราได้ยินยังไง กล้องตัวนี้มันเก็บเอามาชนิดที่เรียกว่าเฮ้ยแบบนั้นน่ะแล้วแยกสเตอริโอซ้ายขวาชัดเจนด้วยประสิทธิภาพของไมค์ที่เป็นลักษณะของ เอ็กซ์ วาย อ่ะน้าปูลองให้ฟังแบบนี้นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าโหน้าปูเสียงลมมันดังจังเลย ใช่ฮะ เพราะว่าตอนนี้ลมมันแรงมาก ตัวนี้นะครับผมถ้าอยากจะให้เสียงลมมันเบาลงเนี่ยมันอาจจะต้องหาตัวกรองลมที่เป็นขนแมวเนาะมาสวมเอาไว้ แต่ว่าเขาต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะผมไม่ได้หยิบมาด้วย <laughs> จริงๆไม่มีไม่ใช่อะไรนะฮะส่วนคุณภาพอื่นๆนั้นฟังก์ชันต่างๆ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในที่เงียบๆนะครับสำหรับในส่วนของหน้าตาของมันนะฮะ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ เล็กๆเขาจะมีฝาครอบเลนส์ให้ด้วย เฮ้ย ซึ่งเจ๋งมากเลย เพราะว่าเจ้าเลนส์กล้องเนี่ย เพื่อนๆที่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหจะต้องแบบว่ารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเลนส์มันเป็นรอยหรืออะไรเงี้ย โอ้โห งานงอกเลยนะ แล้วอันเล็กๆตรงนี้ครับผม ไม่ใช่ที่เปิดเอ่อที่เปิดขวดนะ <laughs> อย่าไปเปิดขวดเบียร์นะ เขาเป็นฮูดฮะ สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยเอามาใส่ให้ได้เห็นไหมเฮ้ยหน้าตาดูดีดูเท่เลยโอ้ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงสำหรับใครที่เอาไปถ่ายนอกสถานที่เนาะมันก็จะสามารถกันแสงสะท้อนกันแสงแดดกันแสงอะไรได้นะครับแต่ว่าอ่ะตอนนี้น้าปูถอดออกก่อนเนาะอยากจะให้มองตรงนี้ครับผมนะฮะด้านข้างในพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนาะเขาจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้สามารถที่จะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เพื่อนๆที่เอาไปออกทีวีหรือว่าเอาไปเข้าคอมอะไรพวกนี้ครับเพื่อที่จะดูภาพจอใหญ่ๆอ่ะเชื่อมตรงนี้แล้วก็เป็นช่อง Micro ยู เอส บี Micro ยู เอส บี ตรงนี้ เขาสามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ iPad iPhone ทำหน้าที่เป็น web camera ได้หรือว่าเว็บแคมใครที่อยากจะไลฟ์สดผ่าน Facebook หรือว่าอยากจะประชุมออนไลน์สอนออนไลน์นะครับ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น web camera ได้ด้วยเลย พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งครับผม สอง รูตรงนี้ สีแดงนะฮะ สีแดงแปลว่าอะไร ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ external microphone ได้ก็คือไมโครโฟนภายนอก ในที่นี้อาจจะเป็นพวก lavalier microphone สีเขียวไม่ต้องคิดมากฮะ เป็นสัญลักษณ์ของหูฟังที่มาตรฐานอยู่แล้ว เราสามารถเอาหูฟังมาเสียบแล้วก็ฟังเป็นมอนิเตอร์ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงเวลาที่เราฟังหูฟังเนาะ ก็คือเช็คงานของเราว่าเฮ้ยเสียงเป็นไง เราสามารถมาปรับเสียงตรงนี้ได้นะครับผม อีกข้างหนึ่งอ่ะมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นส่วนของไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนของ Zoom เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของไมโครโฟน เอ็กซ์ วาย นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะชัดเจนมากจะเป็นลักษณะเพื่อให้รับเสียงในระบบสเตอริโอที่ดียิ่งขึ้นนะครับเปิดเครื่องครั้งแรกเพื่อนๆครับ อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์ดิจิตอลเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้าปูอยากจะให้ลองสังเกตดูคือว่าเอ้ยเขามีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ๆไหมนะฮะเพราะว่าอาจจากที่น้าปูเปิดครั้งแรกเนี่ยเฟิร์มแวร์ที่ติดมากับเครื่องครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันจะไปที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Zoom ฮะแล้วก็ไปที่ Product Support อย่างที่น้าปูทำให้ดูเห็นไหมฮะแล้วก็จัดการดาวน์โหลดเลยนะมันจะได้เป็นไฟล์ zip เอาเจ้าตัวเนี้ยเสียบเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ให้มันมองเป็น card reader จากนั้นลากเลยครับลากมันมาง่ายๆเลยฮะเข้ามาที่โฟลเดอร์ของเจ้า Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค ตัวนี้ และเปิดเครื่องโดยการกดสองปุ่มนี้พร้อมกันครับ ตุ้ม อ่าเห็นไหมฮะเขาจะถามว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตไหมเวอร์ชัน สองจุดศูนย์หนึ่ง ไปเวอร์ชัน สองจุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะปูอัปเดตไปแล้วไงมันก็เลยกลายเป็นว่า สองจุดศูนย์หนึ่ง กับ สองจุดศูนย์หนึ่ง ถ้าใครที่มันยังขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หรือเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้นะครับให้กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะมันจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์อ่าแล้วปูลองกดดูปึ้ง Are you okay? โอเคชัวร์ รอ complete นะครับเราก็จะได้เฟิร์มแวร์ล่าสุดและหลังจากนั้น power off นะครับก็คือมันจะเป็นปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม power เราลองเปิดเครื่องครั้งแรกดูครับตึง เปิดมาครั้งแรกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้ เพื่อนๆครับต้องพูดอย่างนี้ เจ้าหน้าจอของเจ้า Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค เนี่ยต้องบอกว่าอ่าเป็นหน้าจอที่เราเอาไว้สำหรับการดูเท่านั้นว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำงานหรือกำลังถ่ายอะไรนะปูพูดงี้เพราะอะไรอ่ะก็ต้องบอกกันตรงๆว่าความละเอียดของหน้าจอของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่เรียกได้ว่า ไม่สูงใช้คำว่าต่ำก็ได้นะครับ คือให้เราดูเฉยๆว่าตอนนี้เอ้ยภาพในเฟรมเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะฮะ ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ วิดีโอตรงนี้มันสามารถถ่ายได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ กดปุ๊บเห็นไหมสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้เราจะเอาขนาดไหนนะฮะ เอาความละเอียดแค่ไหนก็ปรับไปนะครับ แล้วไอ้ที่มืดๆเมื่อกี้แปลว่าอะไร เฮ้ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นกล้องเว้ย เราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ได้นะครับ อัดเสียงกับโปรแกรมทำเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะในคอมพิวเตอร์ MacBook Windows หรือว่า GarageBand iOS iPhone iPad อะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับผมอ่านะปูปรับตรงนี้นะครับ ในส่วนที่สอง เอฟ โอ วี นะครับ Field ตรงนี้นะครับ Field of View ก็คือแปลว่าเราสามารถที่จะปรับได้ว่าเอ้ยมันเป็นการ Zoom Zoom ห้าระดับ Zoom wide นะครับ Zoom เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลักษณะของการ Zoom ต่างๆ ที่เราสามารถตั้งได้เป็น Zoom แบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ scene ตรงนี้มีทั้งหมด สิบสอง scene ด้วยกัน เราสามารถที่จะปรับได้อย่างภาพที่น้าปูขึ้นให้ดูตรงนี้นะฮะ อยากได้ภาพแบบไหนตั้งไปแบบนั้นนะครับ Low cut สำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะมีเสียงลมหรือว่าถ่ายในห้องแล้วมีเสียงแอร์หึ่งๆ เราสามารถตัด low cut ได้ ปิดไปเลยหรือว่าเริ่มต้นที่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ off ไปเลย ซึ่งน้าปูส่วนใหญ่ก็จะชอบตั้งเอาไว้ที่แบบว่าหนึ่งร้อยหกสิบ เลย เพราะว่าบางทีครั้งบางทีเนี่ยเสียงแอร์มันจะหึ่งๆนะฮะคุณภาพเสียงที่บันทึกตรงนี้โอเคเจ๋งมากเลย เป็นระดับที่เรียกว่ามาตรฐานการบันทึกเสียงที่กล้องวิดีโอทั่วไปไม่สามารถทำได้ เพราะว่ากล้องทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ที่ประมาณ สิบหก สิบหก บิตเท่านั้น แต่เจ้า Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค เนี่ยไปได้ถึงแบบว่า เก้าสิบหก เค เลย เก้าสิบหก เค ยี่สิบสี่ บิต อันนี้นี่แบบว่ามาตรฐานของไฟล์เพลงที่เราทำออกมาเลยนะครับ จากห้องอัดรายละเอียดมันจะสูงมาก หรือถ้าใครที่ไม่อยากให้มันสูงมากก็ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เค สิบหก บิตนะครับ โอเคเรามาดูอันต่อไปนะฮะ Audio Gain ตรงนี้มันแปลว่าอะไร เพื่อนๆที่เอาไปอัด อย่างน้าปูเอาไปอัดเวลาที่ไลฟ์สด เวลาที่เล่นที่ร้านอย่างเงี้ย เราจะต้องตั้งมันนิดหนึ่งฮะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเสียงมันจะ peak นะครับ เวลาเล่นดนตรีสดเนี่ยอาจจะตั้งเป็นคอนเสิร์ตนะครับ หรือถ้าโซโล่ก็อาจจะแบบว่าอยู่ในห้องห้องเงียบๆอะไรอย่างนี้ หรือ meeting นี่ก็คือถ้าทำมันเป็นลักษณะของ web camera นะครับ มันก็จะเก็บเสียงพูดเสียงอะไรได้ดีขึ้นนะครับ หรือปิดไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งปิดไปเลยเนี่ยก็ต้องมาดูด้วยนะว่า volume ของเราเนี่ยเราเปิดดังไปหรือเปล่า เพราะถ้าเราเปิดดังไปฮะเสียงมันจะ peak ฮะนะปูลองทำให้ดู เห็นไหมฮะ ถ้าขึ้นแดงๆมาอย่างเงี้ยโอ้โห peak แน่นอน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาดู volume ว่าปรับไว้ที่ หก ที่ เจ็ด หรือว่าที่ แปด อย่าให้มัน peak ก็พอนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าอื่นนั้นเพื่อนสามารถเข้าไปได้ที่ปุ่มขวาสุดเลยครับผม ปึ้ง มันก็จะมีการตั้งค่าต่างๆมากมาย ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องลองดูกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดยิบย่อยมากนะฮะถ้าน้าปูมาพูดตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหคลิปนี้ก็จะสามชั่วโมงไป แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ไมโครโฟนที่เป็นไมค์ภายนอกนะฮะดูให้ดีครับผมว่าไมค์ของเราเนี่ยมันเป็นไมค์ลักษณะไหน เป็นไมค์ dynamic ธรรมดา หรือว่าไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่า lavalier mic ถ้าเป็น lavalier mic หรือกับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องปล่อยไฟ สี่สิบแปด ก็คือ phantom สี่สิบแปด ให้ตัวไมค์เพื่อให้ไมค์มันทำงานได้ ตรงนี้ครับผมขวาสุดด้านบน ให้เพื่อนๆกดเปิดก่อนนะ เพราะถ้าเรากดปิดเอาไว้เนี่ยไมค์ด้านนอกนะครับไมค์จากภายนอกที่เราเสียบเข้าไปตรงนี้มันจะไม่สามารถทำงานได้ และเช่นเดียวกันถ้าเราใช้ไมค์จากภายนอกเข้าไปนะครับไอ้ไมค์ของเขาเนี่ยมันจะถูกตัดการทำงานแล้วรับเสียงจากไมค์ตัวนี้เท่านั้น และอย่างที่บอกฮะว่าเจ้าตัวนี้มันเหมาะกับนักดนตรีกลางคืน ก็คือเอาไปอัดคอนเสิร์ตเอาไปอัดเล่นไลฟ์สดเนี่ยคลิปต่อไปที่น้าปูจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยน้าปูเอาไปใช้งานจริงฮะอัดในร้านจริงๆที่น้าปูเล่นเลย ตั้งกล้องตัวนี้เอาไว้ในใกล้ๆที่เรียกว่าใกล้ลำโพงเลยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราใช้โทรศัพท์อัดหรือว่ากล้องวิดีโอทั่วไปเนี่ยเฮ้ยตั้งขนาดนี้เสียงแตกเสียงพลาดเสียงมัวแน่นอนแต่ Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค ฮะเพื่อนลองฟังคุณภาพของเสียงดูครับ
มาถึงปวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
คราวนี้ลองไปเปรียบเทียบดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องโทรศัพท์ทั่วไป
แต่ถ้าวันใดเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
เห็นความแตกต่างหรือยังฮะ นี่คือประสิทธิภาพของ Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค นะฮะ แต่ข้อด้อยของมันนะปูก็ต้องพูดตรงๆนะ ด้วยความที่เจ้ากล้องตัวนี้ บางคนอาจจะบอกว่าโหยคุณภาพของภาพเนี่ยสู้แบบโทรศัพท์ไม่ได้เลย เฮ้ย เรากำลังเทียบกับรุ่นไหน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์กล้องโทรศัพท์ที่แบบว่ารุ่นที่มันไม่ได้สูงมาก ถ้าเพื่อนๆกำลังเอาไปเปรียบเทียบกับพวก flagship เรือธงโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone อะไรก็แล้วแต่นะฮะบอกตรงๆครับผมมันมันมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคุณภาพที่ Zoom กินขาดแน่ๆเลยคือว่าเรื่องของเสียงนะครับเพื่อนๆที่เอาโทรศัพท์ไปอัดเนี่ยอย่างที่คลิปตัวอย่างที่น้าปูเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเอ้ยเสียงพลาดเสียงแตกเสียงมัวแต่เจ้า Zoom Q ทู เอ็น ตัวนี้ฮะสามารถที่จะปรับ auto gain ได้ไม่ว่าเพื่อนจะเป็น meeting เป็นคอนเสิร์ตเป็นโซโล่อยู่ในห้องเงียบๆอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะทำพวกนั้นได้นะครับแล้วก็มันก็จะ auto gain เสียงให้เราในที่เรียกว่าเฮ้ยเอาไปใช้งานได้จริงฮะจากคลิปที่ผ่านมาครับผมนะฮะน้าปูใช้เจ้า คิว ทู เอ็น โฟร์ เค เนี่ยอัดตรงๆเลยไม่ได้ต่อลายจาก mic ไม่ได้ต่อลายจากอะไรทั้งสิ้นเป็นกล้องของมันโดยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับเราไหมนะฮะสำหรับสายที่แบบว่าเป็นนักดนตรีอยากที่จะอัดเสียงแบบดังๆแล้วให้ได้เสียงที่มีคุณภาพดีเนี่ยเฮ้ยอันนี้น้าปูแนะนำครับผมแต่ถ้าเป็นสาย Vlog สายอะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องคุยตรงๆนิดนึงว่าถ้าอยากจะเอาไปถือถ่ายเดินไปเดินมาเจ้าตัวนี้เขาไม่ได้มีระบบกันสั่นนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องหาไม้ gimbal นะเมื่อที่จะมาเป็นอะไรกันสั่นของมันอ่ะเดี๋ยวน้าปูทำให้ดูนะครับผมถ้าเราถือถ่ายนะมันก็จะ คือเราต้องนิ่งเออเราต้องนิ่งเราต้องนิ่งมาก ปึ๊บอ่าลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเอ้ยนั่นคือใครอ๋อมีทีมงานของเราด้วยนะครับผม Zoom ห้าระดับครับปึ้ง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  โอ้โหหัวขาดเลยพอ Zoom ระดับที่ใกล้สุด เลือกดูเลือกใช้นะครับกันตามความเหมาะสมนะฮะในโหมดที่น้าปูตั้งเอาไว้ตอนนี้เป็นโหมด auto ซึ่งเจ้า Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะปรับภาพเป็น scene ต่างๆได้มากมายอ่ะอย่างภาพที่ขึ้นให้ดูนะใครอยากได้ภาพแบบไหน scene แบบไหนไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็น Night Mode ไม่ว่าจะเป็น X Process หรืออะไรพวกนี้นะครับลองดูลองเลือกลองใช้กันนะครับจาก Music Collection ชอบไม่ชอบดีไม่ดีตัดสินใจด้วยตนเองอย่างที่น้าปูเคยบอกครับผมตัวนี้นอกจากจะเป็นกล้องที่สามารถถ่ายนอกสถานที่ถ่ายคอนเสิร์ตถ่ายอะไรได้แล้วมันยังสามารถทำหน้าที่เป็น web camera ได้ด้วยอย่างที่ได้พูดถึงในช่วงต้นที่ผ่านมาครับผม ลากันไปก่อนฮะลองให้รู้ by น้าปู อี พี ที่หนึ่งร้อยเป็นยังไงบ้างครับกับคุณภาพของ Zoom Q ทู เอ็น โฟร์ เค ตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไงตัดสินใจด้วยตัวเองครับผมวันนี้น้าปูลาไปแล้วสวัสดีครับ